ตำรวจเผยอาการภรรยาจ๊อบนิธิน่าห่วงหลังสามีอยู่กับคดีแตงโมมาสี่เดือนความคืบหน้าการสอบสวนเพิ่มเติมพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีพันตำรวจโทสมุทรเกตยารองผู้กำกับสอบสวนนำคณะพนักงานสอบสวนคดีแตงโมเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมแพทย์นิติเวชทีมผ่าชันสูตรศพแตงโมเพื่อนำเข้าในสำนวนสอบสวนส่วนการสอบเพิ่มคนบนเรือที่ยังเหลือจ๊อบนิธิเพียงคนเดียวล่าสุดจ๊อบประสานมายังพนักงานสอบสวนว่าจะเข้าให้ปากคำเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก่อนจะขอเลื่อนไปเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาพอถึงเวลานัดจ๊อบแจ้งมาว่าไม่สามารถเข้าไปให้ปากคำได้เนื่องจากภรรยาตนเองเกิดอาการเครียดกินยาทำร้ายตัวเองอยู่ระหว่างรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงพันตำรวจเอกจตุรนต์เกรงว่าการสอบสวนจะล่าช้าสั่งการให้พันตำรวจโทสุพันธ์ขันอาสารองผู้กำกับสอบสวนเดินทางไปสอบปากคำจ๊อบที่โรงพยาบาลแล้วเพื่อส่งสำนวนให้อัยการจังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนให้ทันวันนัดสั่งคดี ยี่สิบสาม มิถุนายนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ